สวัสดีครับทุกคนพบกับผม godmonz วันนี้ผมจะมาจัด tier list ของ animerangerx ในอัปเดต ศูนย์จุดห้า นะครับ ขอเกริ่นไปตรงนี้ก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆ ถ้าคนถ้าคนดูคิดว่าไงก็สามารถ Comment ไว้ในใต้ล่างเลยนะครับ มางั้นเรามาเริ่มจัด tier list กันดีกว่าครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นในตัวของซันจิ ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวที่คนอื่นอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยหยิบมาใช้ เพราะว่าน่าจะเนื่องจากว่า craft ยากด้วยครับผมว่าเอาจริงๆอ่ะมันเป็นตัวที่มันเป็นตัวชนที่ดีครับ เพราะว่ามันมีเลือดเยอะ มันมี evade ให้ครับ แล้วก็วิ่งเร็ว มันคือครบครบสูตรของตัวของตัวกล้ามเนื้อตัววิ่งชนอ่ะ มันมันมันครบจบครับ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวของอิทาจิ อิทาจิอ่ะผมยังไม่ได้ test เว้ย ปัญหาคือผมยังไม่ได้ test ให้ แต่ว่าถ้าที่ผมเห็นต่างๆ มันเป็นตัว cap หนึ่งถูกไหมมันต้องถ้าในเทียบเป็นตัวของ ศูนย์จุดหนึ่ง ผมว่า damage มันแรงมาก damage มันแรง มันเป็น meta ดี พี เอส แน่นอน อันเนี้ย เพราะว่าเห็นเวลห้าสิบ มันตี full เอ วี ระยะ ยี่สิบเจ็ด ตี แปดหมื่น ใช่ไหม มันมันถือว่าแรงมากครับ ผมว่าเป็นตัว meta ดี พี เอส ที่ดีเลย ต่อไปครับยูจิฮะยูจิยูจิเป็นตัวสำหรับมือใหม่เพราะเขาเพิ่ง buff มาด้วยเนาะ เพิ่ง buff มาแล้วเป็นตัววิ่งช้าเป็นตัว ผมว่าเป็นตัวสำหรับมือใหม่อ่ะผมว่า ตัวต่อไปเป็นยูตะ ยูตะไม่ต้องพูดถึงได้มั้ง ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละผมว่า มันเป็นตัวมันเป็นตัวมีตัว nuke มันมี nuke ถูกไหม มันมี nuke ปฏิไกล แล้วคุณสามารถไปใส่พวกเกียร์ต่างๆ ให้มัน skill เร็วขึ้นได้ ผมว่าอันนี้ดีเนาะผมว่าตัวอันนี้ไม่ต้องพูดถึงก็ได้ แล้วตัว buff ที่สุดของมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เออจะบอกว่าอิทาจิเหมือนกันนะ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เหมือนกัน อันนั้นคือดีที่สุด ตัวต่อไปเป็นเจนอส เจนอสเนี่ย ไม่ค่อยมีเห็นมีคนเล่นเหมือนกัน แต่ผมไปลองเช็คดูแล้ว ตัวมันวิ่งช้า ตัวตัวมี evade เหมือนกันครับ แต่ว่าตัวมันวิ่งช้า เป็นตัวที่มันตัวราคาถูก มันเป็นตัวที่ มันตัวที่ดี แต่ว่าไม่ได้เท่ากับพวก มันเป็นตัวกล้ามเนื้อครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีเท่าบอกว่าพวกตัว meta กล้ามเนื้อเนาะ รอนี่ไม่ต้องพูดถึงครับไปเลยฮะ แต่เอาจริงๆมันเป็นตัวตัวชนที่ดีนะ แต่ว่าถ้าผมผมให้ไม่ไม่ต้องเล่นไปก็ได้ครับ ตัวต่อไปครับ เป็นมาดาระ มาดาระเนี่ย เป็นตัว cap สองเหมาะกับ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า damage แรง ผมว่าประมาณนี้ ผมว่าผมถ้าผมให้ให้ประมาณนี้ damage แรงนะ ผมว่าอาจจะพออีจีด้วยซ้ำตัวต่อไปครับ เป็นตัวของซาสึเกะเนาะ ให้นี่นะครับ คือหลายๆคนน่ะ ไม่ค่อยได้ใช้กันไม่รู้เพราะเพราะอะไรเหมือนกันส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นนารูโตะกับโอคารุน แต่คือตอนนี้ผมลองเช็คดูแล้วมันวิ่งเร็วเหมือนกัน แต่ไอซาสึเกะจะวิ่งช้าสุดกับเพื่อน เพราะว่าตัวใหญ่ตัว Legendary เราอ่ะไม่ค่อยได้อัพ เราจะไปอัพอัพเกรดในตัวของ ดี พี เอส กันเนาะ เราเลยไม่ค่อยได้อัพในส่วนของตัวกล้ามเนื้อหรือตัวต่างๆ เราเลยไม่ได้อัพ ไอตัวนี้จะวิ่งช้าสุดกับเพื่อนเลย แต่ว่ามันเป็นตัวที่ดีครับ คุณสามารถทำมาได้ เพราะว่ามันมันไอตัวทั้งหมดเนี้ยไอตัวไอตัวกล้ามเนื้อครับ คุณหรือตัววิ่งชนที่แบบเอาไปดักหน้ามอนน่ะ คุณสามารถ อีโวตัวไหนมาก็ได้ ถ้าคุณสะดวกใจ แต่คือแต่ละตัวมันจะมีเลือดเลือดที่และเลือดและ speed ที่ต่างกันครับ แล้วคือสองตัวเนี้ยมันมีเลือดที่ดีแล้วก็ speed ที่โอเคครับ ตัวต่อไปครับ S อยู่นี่เลย อยู่ท้าย ดี พี เอส ผมว่ามันเป็น cap สามที่ ดี พี เอส แรง แต่แต่ปัญหาคือมันสู้ตัวพวกนี้ไม่ได้ ถ้าเทียบใน ศูนย์จุดหนึ่ง หรือไม่ต้องเทียบ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ เทียบเป็นตัวปกติผมว่าสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ข้อดีที่มันผมให้เป็นท้าย ดี พี เอส ท้ายตรง meta ดี พี เอส เนี่ย เพราะว่ามันระยะไกลแล้วมันแรง แล้ว skill คุณสามารถทำให้ skill มันเร็วได้ ผมว่ามันโอเคในระดับหนึ่งเลย ต่อไปทัตสึมากิ ตัวยอดนิยมในตัวของอีเวนต์นี้เนาะ ผมว่ามันอยู่ในปัจจุบันมันอยู่ในส่วนของ Good ดี พี เอส น่าอยู่ในสูงสูงของ Good ดี พี เอส หรือไม่ก็อาจจะแบบกลางๆใน Good ดี พี เอส แต่มันใช้ได้ดีในอีเวนต์เพราะว่าตัวมันชนะธาตุบอสเนาะมันเลยมันใช้ได้ดี แล้ว buff ที่ดีสุดของมันคือศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งห้าก็ดีครับ แต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่ค่อยเหมาะ แต่ว่าท่านที่เหมาะมันจะเป็นพวกเลนอะอันนี้น่าจะเหมาะนะ พวกเซราบ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย น่าจะโอเคครับมือฮอกอยู่นี่เลยฮะ ไม่ต้องพูดถึงครับไป ไปต่อไวๆฮะ ตัวต่อไปเบลุ เบลุเนี่ย ผมไม่เคยเล่น แต่ผมเห็นว่ามันวิ่งช้า damage เบา แล้วเลือดก็ไม่ได้ดีมาก ผมว่าอยู่ในประมาณนี้ น่าอยู่มือใหม่ พวกตัวต่างนั้นอยู่มือใหม่แทบ พวกตัว mythic ที่ไม่ได้ใช้น่าอยู่มือใหม่แทบหมดแล้ว คุณสุ่มมาคุณได้มาคุณก็เล่นได้ง่ายขึ้นตอนต้นเกมครับ สุคุนะผมว่าอยู่ top เพราะว่ามันสำหรับมือใหม่ เพราะว่าถ้ามันมี nuke ด้วยใช่ไหม damage ก็ดีไม่ได้แย่มาก แต่ว่ามันก็ไม่เทียบเท่าพวกนี้ ผมว่าเป็นมือใหม่ครับ ซงจินอู ซงจินอูตัวเดินช้า ตัวเดินช้า damage แรงเลือดเยอะ ผมว่าอยู่ในกู๊ดถ้าไม่อีโว แต่ถ้าอีโวแล้วมันน่าแล้วถ้ามี ศูนย์จุดหนึ่ง damage แรงครับ ผมว่า damage แรงมาก เนาะแล้วก็ต่อต่อไปครับเซเบอร์ เซเบอร์ผมให้อยู่กู๊ดอยู่กู๊ดถ้าไม่อีโวเพราะว่า คือผมบอกในตอนไลฟ์แล้ว ถ้าใครดูไลฟ์ผมนะ ผมอะ เป็นคนที่ชอบเซเบอร์ ไม่ได้ไม่ได้อวยเซเบอร์ แต่ว่าผมชอบตัวของเซเบอร์เพราะว่าตัวมันถูก แล้ววิ่งเร็ว แล้วคือมันเป็นตัวกล้ามเนื้อที่คุณถ้าถ้าถ้าคุณลองสังเกตนะตัว Legendary อ่ะมันต้องอัพถึงเลือดจะพัน แต่เซเบอร์คุณไม่ต้องอัพคุณเลือดพันแล้ว ถูกไหมแล้วมันวิ่งเร็ว ซึ่งมันซึ่งมันเข้าข่ายของตัวกล้ามแบบว่าตัววิ่งชนที่แบบว่า แม่งดีอ่ะ เออ อันนี้คือก่อน Evo นะ แล้วหลัง Evo มันอยู่ในตรง meta tank มันที่ให้เป็น meta tank นะเพราะว่าเลือดมันเยอะมาก เลือดเริ่มต้นมาสามพันค่าคอร์สอยู่ที่ประมาณพันกว่าๆแล้ววิ่งเร็วด้วย เอาจริงๆอ่ะ มันอยู่ไหนก็ได้เว้ยเซเบอร์อ่ะ แม่งอยู่ไหนก็ได้ คือมันควบอ่ะ คุณ get ไหม คือมันควบ แต่ว่าผมให้เป็น meta tank ไปก่อน เพราะถ้าอย่างนั้นมันจะไม่มีใครอยู่ นะ โอเค ต่อไปนารูโตะ อันนี้เราเราต้องพูดถึงมันไหม ไม่ต้องพูดก็ได้ไหม หรือถ้าพูดให้หน่อยก็คือ มันมี evade มันเป็นมันเป็นตัว evade ที่วิ่งเร็ว แล้วมีเลือดเยอะ น่าน่าจะเลือดเยอะที่สุดในหมู่มวลตัว Legendary แล้วมั้ง น่าจะเลือดเยอะที่สุดแล้ว แล้วมี evade ด้วย ผมว่าดี โบลี่ ถ้าเป็นตัวปกติอยู่ในกูครับ หรือไม่อาจจะอยู่ในมือใหม่เลยด้วยซ้ำแต่ผมให้กูไปก่อน แล้วก็โบลี่ของอันนี้ผมให้อยู่ meta tank ยังอยู่ meta tank อยู่ เพราะว่าคุณสามารถหา มันต้องอยู่ใน meta tank ครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร คุณต้องหาบำรุงให้มันแล้ว คือต้องหาบำรุงให้มัน เพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันมันค่าคอร์สสามพันห้าถูกไหม คุณจะต้องหาบำรุงเป็นมันไม่ มันไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า แน่นอน แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง เล่นได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ถ้าดีสุดของมันจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า กับ ศูนย์จุดสองห้า หรือ Duplicate กับ Capitalist ผมว่ามันจะมีสูตรสูตรหนึ่งก็คือ อันนี้คือความคิดของผมดูนะ คุณสามารถหาโบลี่ครับ เป็น ศูนย์จุดสองห้า Capitalist แล้วคุณไปกด Hyper หรือไม่ก็กด Ultra ก็ได้ อันนี้ตามสะดวกคุณ แล้วก็ไปใส่พวกเกียร์ลดคอครับ มันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นถูก มันจะกลายเป็นถูกและเร็วและเลือดเยอะ ถ้าคุณทำเงื่อนไขครบอะผมว่าเก่ง ผมว่าคุณสามารถเล่นได้ แต่ว่าเซเบอร์ก็ทำได้เหมือนกัน เพราะเซเบอร์มันเลือดเซเบอร์มันเร็ว ถูกไหม แล้วถ้าทำเหมือนกันอะเซเบอร์ถูกกว่าด้วย ผมว่าเซเบอร์ดีกว่าท่านท่านตรงนี้นะ คาราโกรีครับ คาราโกรีอยู่ตรงมือใหม่ ไม่ อยู่นี้ อยู่ตรงตัวกล้ามเนื้อที่ดีครับ โกโจ โกโจที่ผมว่าอยู่ให้ตรงมือใหม่เหมือนกัน ถ้าไม่อีโว แต่ว่าถ้าอีโวแล้ว อันเนี้ยคือ ตัวมันยังเก่งอยู่ แต่ว่ามันต้องอยู่ในขั้นที่ว่ามันจะต้องเป็น buff trade ลุงแล้ว มันถึงจะดี เพราะว่าตัวมันวิ่งช้า แล้วเงื่อนไขมันใช้ยากครับ เพราะว่าตัวมันวิ่งช้าถูกไหม แล้วมันมี evade แต่ว่าปัญหาคือ Cooldown skill มันก็ช้า แต่ว่าถ้าคุณวิ่งไปแล้วมันตายอ่ะแม่งไม่ได้ปล่อย skill มันคือมันไร้ประโยชน์ถูกไหมที่มันต้องดีเงื่อนไขมันยาก แต่ว่าถ้ามันครบแล้วอ่ะเอาจริงๆอ่ะมันมันเก่งนะเว้ย คือคือคือมันเก่ง แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร มัน มันใช้ยากเงื่อนไขมันใช้ยาก เพราะมันต้อง buff ลุงแล้วคือต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้น มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้นที่แบบว่าคุณจะต้องใช้ ศูนย์จุด ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วมันจะดีอ่ะ แต่คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันดีนะเว้ย แต่ว่ามันดีสุดของมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง เพราะว่ามันวิ่งช้าด้วย เนาะ โอเค ต่อไปครับคาตากุริ <coughs> ให้ meta tank เพราะว่าถ้าในคลิปอะล่าสุดผมบอกว่าให้คาตากุริเป็นในส่วนของ main ดี พี เอส ใช่ไหม แต่ทำไมตอนนี้มันกลายเป็นในนี่ล่ะ เพราะว่าถ้าเทียบถ้าคุณลองไปเช็คดูนะ เทียบกับ ดี พี เอส ทั้งหมดอะมันน้อยที่สุดเลยเว้ย มันน้อยมากแต่เลือดเยอะแล้ววิ่งช้า เออวิ่งช้ามากถูกไหม มันก็เหมือนเป็นแท้งอะแต่คือมันจะลงไป good good tank เลยก็ได้นะเว้ย จริงๆแล้วอะผมผมให้ good tank แล้วกัน เพราะว่าตัวมันไม่ได้ตอนนี้คือมันไม่ได้หวือหวามากขนาดนั้น <coughs> เนาะแชงครับแชงผมว่าอยู่ในตรงของมือใหม่ โอคารุนล่างอันนี้ไม่ต้องเล่นครับ เล่นนี้เลยฮะ คือผมบอกกันนะ ตัวเนี้ย คุณเล่นตัวไหนก็ได้เว้ย เอาจริงอันเนี้ย คุณเล่นตัวไหนก็ได้ คุณสะดวกใจเล่นตัวไหนคุณเล่นตัวไหนก็ได้ แต่ถ้าผมแนะนำสามตัวเนี้ยมันเป็นตัวนี้นารุโตะซันจิ โอคารุน เพราะว่าเริ่มต้นมาสามตัวเนี้ยมันวิ่งไวมาก มันวิ่งไวแบบ เออ ถ้าคุณเห็นนะมันจะวิ่งไวอ่ะ มันวิ่งห้า วิ่งห้าแล้วนารุโตะมันมี evade เยอะสุดด้วยผมว่าดี เอาจริงแล้วโอคารุนอยู่นี่ด้วยซ้ำเพราะว่าสามตัวนี้มันมี evade หมดเลย แต่ว่าโอคารุนมันมีแค่ในส่วนของตัว accurate เนาะ เพราะว่าถ้าคุณแบบว่าคุณสามารถใส่เกียร์ได้อะแต่ว่าตัวอื่นมันก็ใส่เกียร์ได้เหมือนกัน มัน evade เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วย ถูกไหม แต่ว่าถ้าผมให้จริงผมให้อยู่นี่ เพราะว่ามันเป็น meta กล้ามเนื้อ คือเราต้องการให้มันวิ่งเร็ว เราไม่ต้องการให้มันเลือดเยอะ ถูกป่ะ เราต้องการแค่มันวิ่งไปชน เนาะ ในในส่วนของโกคู โกคูผมให้อยู่นี่ นี่ คือตัวโกคูอ่ะมี evade เหมือนกันครับ มันเป็นตัวชนที่ดีโทนถูกด้วย แต่ว่าปัญหาคือตัวแม่งวิ่งช้า แม่งเลยอยู่กูดอยู่กูดตัวมิดชิลเนาะ ในส่วนของอีกริส อีกริสผมเห็นว่ามันเป็นตัวแท้งราคาถูก ผมว่าอยู่ในนี้ เงื่อนไขเล่นง่ายกว่า แต่ไม่สู้เซเบอร์ เนาะ อันนี้ไม่ต้องเล่นครับ มันเล่นครับ แต่ว่าชิโนบุ ผมบอกก่อนนะ ว่ามันมันมีวิธีการที่มันเล่นตัวอีเวนต์เนี้ยเร็วอยู่ แต่เงื่อนไขมันยาก แต่ผมว่าเอาจริงๆแล้วผมว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า มันมันไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ มาฮะ ตัว secret ตัวต่อไปเป็นโกจิต้า โกจิต้าเนี่ยแม่งเลือกยากมาก เพราะว่าคือคือสี่ตัวเนี้ย ไอ้สี่ตัวเนี้ย มันผมไม่รู้มันพอกันไหม แต่ผมความรู้สึกผมมันผมว่ามันพอๆกัน คุณจะเล่นในสถานการณ์ไหนก็ได้ แต่ตอนเนี้ยซงจินอูอ่ะ ถ้านับตอนนี้ปัจจุบันใช่ไหมแม่งเล่นไม่ได้เลยเว้ย แต่ว่า damage มันแรง ถ้าเรานับในเรื่องของ ดี พี เอส damage มันแรง โกจิต้าแรงเหมือนกัน แต่ผมว่าน่าจะเบากว่าโกโจ ถ้าเทียบกับว่ามัน full ทุกอย่างแล้ว แต่ถ้าเอาความเล่นง่ายด้วยนะ ไอเนี่ยอยู่นี่ โกจิต้าจะอยู่นี่ เพราะว่าโกโจเงื่อนไขมันยากครับ โกโจมันจะต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ทีต้องดี stat ต้องสูง อะไรเงี้ย แต่โกจิต้ามันไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้ แล้วมี skill nuke ให้ ระยะไกล damage แรง เนาะ ลุยครับ ลุย เป็นตัวที่ เป็นตัว cost เป็นตัว cap สาม skill แรง ผมว่าอยู่ในท้ายของอันนี้ ให้ความคิดผม หรือคือคือมันจะขึ้นเป็น good ดี พี เอส หรือ Meta ดี พี เอส ก็ได้อะเพราะมันอยู่ปลายแถวอะคุณ get ผมใช่ไหม คือมันอยู่ปลายแถวครับ คือ damage มันแรงมากระยะไกลมาก เพราะว่ามันที่โอเค เพราะว่ามันตัวที่ damage ที่ดีมากเป็น meta นะตอนนี้นะ Tank Top ครับ ไปเลยฮะไม่อ่าฮะให้เลยแล้วกันอ่าต้นต้นมือใหม่ต้นมือใหม่ เพราะว่าเป็นตัวถูก มันเป็นตัวถูกเลือดเยอะ แต่วิ่งช้า เนาะเอเนลไม่ต้องเล่นครับเซนิสึอยู่เนี่ย อยู่มือใหม่ เนาะคอกโคไดไม่ต้องเล่นครับดิโอไม่ต้องเล่นครับทันจิโร่ผมว่าทันจิโร่อ่ะ มันอยู่ในกู๊ดของอันนี้ หรือคุณจะให้เป็น good ดี พี เอส ก็ได้นะ เพราะว่าผมให้ good ดี พี เอส ละกัน เพราะว่ามันมี skill nuke ที่แรงมากและอัพถูก คุณถ้าคุณมี buff ลุงดีๆอ่ะ คุณสามารถมีเลือดหมื่นได้โดยที่ว่ามันถูกมาก โอเคเนาะดิโอ good tank ครับดิโอ good tank ที่แบบว่าแทบจะดีสุดเลยมั้งของในตัว good tank แต่มันไม่สู้พวกตัว meta tank แน่นอน เนาะประมาณนี้ถ้าเป็นตัวนะอัปเดตตอนนี้ แต่ว่ามันจะขาดเป็นตัวของอีเวนต์ใช่ไหมโอเค อันนี้ผมจะมี time stamp ไว้ใช่ไหมอ่ะ เราจะเริ่มจากตัวของตัวรุ่นพี่ก่อนละกัน Bunny Girl ตัวเซมไปนะ ผมจะให้ตัวอะไรเป็นเซมไปดี อ่ะ นี่ละกัน support แน่นอน ถ้าเป็นตัวบันนี่ เพราะว่าตัวบันนี่เนี่ย มันมี passive ที่ว่ามันจะฮิวเลือดเพื่อน เพื่อนฮิวเลือดเพื่อน ถูกไหมมันเลยเป็นตัว meta support แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวของโยชินะหรือยูโนะนั่นแหละ ยูโนะเนี่ย เป็นตัว cap สอง damage มี แต่ว่าผมจะให้เป็น meta support เพราะว่ามันมี passive ที่ว่ามันจะ freeze เพื่อนมันจะ freeze ไม่ใช่ freeze เพื่อน freeze เพื่อนทำไม มันจะพี freeze บอสทำให้บอสมันแข็งมันบอสมันตีไม่ได้ ผมว่า มันเป็นตัว support ที่มี ดี พี เอส อะโอเคเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ อันนี้ตัวไฮไลท์เลยแครอท แครอทเนี่ย อันนี้ฟังผมนะ ถ้า ถ้ามี ศูนย์จุดหนึ่ง คุณอยู่นี่แน่นอนเว้ย ศูนย์จุดหนึ่ง คือมันแรงแน่นอน คือ คือถ้าให้เทียบง่ายๆอ่ะ ความรู้สึกผมอ่ะ มันเหมือนโกโจอ่ะ ช่วงที่มัน bug อ่ะ แต่ว่ามันไม่เท่าช่วงที่มัน bug หรอก แต่ผมว่ามันพอๆกับช่วงนั้น เพราะว่าระยะมันไกล damage แรงมาก skill เร็วมาก แล้วคุณมี stun อีก คือ คือมันเป็นตัว ดี พี เอส ที่ ที่ support ได้อ่ะ อันนี้คือในฐานะ ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าถ้าในฐานะของ support คุณมี ศูนย์จุดหนึ่งห้า คุณสามารถเป็นเป็นเล่น support ได้เว้ย ถูกไหม อ่ะ ถ้างั้นผมแยกตัวไว้แล้วกัน อันนี้คือแครอทที่เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นนะ คุณต้องเล่น support อย่าอย่าเรียกว่าคุณต้องเล่น support แล้วกัน แต่ผมว่ามันต้อง support เพราะว่าถ้าเทียบในตัวเนี้ยผมว่าตัวอื่นเล่นง่ายกว่า เนาะ เพราะว่าตัวมันส่งช้า มันส่งช้าแต่วิ่งเร็วถูกไหม มันตัวกล้ามเนื้อได้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคือมันมี stun อีก แล้วคือคุณสามารถที่จะไปหาตัวหอก mythic ที่ลด cooldown skill ทำให้มัน skill เร็วขึ้น ทำให้มัน stun ได้เยอะขึ้น แต่ damage มันแรง โอเคเนาะ ถ้าถ้าเป็นตัวที่เราไม่มี ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันจะเป็น support ที่ดีมาก มันจะเป็น support ที่มี damage แรงกว่ายูยูชนะด้วยซ้ำนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าถ้า tier list นี้ช่วยยังไงก็ฝาก comment ไว้ใต้ล่างด้วยนะครับ ก็แค่คุณ comment หรือกดไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ผมแล้วเนาะ ก็ถ้าถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยนั้นในหน้าที่ดีด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน